ครับ สวัสดีครับ ที่ <coughs> อยู่ตรงหน้านี่ก็คือไดชาร์จของ Nissan March นะฮะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ นะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะฮะ คุณสมบัติของมันก็คือมีขนาดแอมป์ แอมป์ที่สูงนะฮะ ที่เรารู้กันก็คือแอมป์ที่สูงสามารถผลิต ผลิตกระแสไฟได้เยอะนะฮะ ที่เป็นที่นิยมสมัยนี้ก็คือนิยมเอาไปใส่ในรถที่ ที่แต่งเครื่องเสียงที่ผมเห็นนะฮะ ที่ติดเครื่องเสียงใช้ไฟเยอะๆ มีการดัดแปลงไดชาร์จตัวเนี้ย เข้าไปไว้ในรถที่ ที่ติดเครื่องเสียงนะฮะ ที่ติดเครื่องเสียงเยอะๆ แล้วก็พ่วงกัน สองสาม ตัวมั่ง เขาเรียกไดซิ่ง ไดซิ่งอะไรนะฮะ อ่า แต่ แต่วันนี้ที่ ที่ผมจะนำเสนอก็คือ ผมจะเอาไดชาร์จของ Nissan March ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นี่ฮะ ที่ขายตามเชียงกงบ้านเรานี่เยอะแยะเลยฮะ มีตั้งแต่ พันแปด พันเก้า สองพัน สองพันห้าร้อย นะฮะ อันนี้ผมก็จับมือสองมา ราคาไม่แพงนะฮะ ประมาณ สองพัน กว่าบาท เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ย เอาของได Nissan March ตัวเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เนี่ย มาใช้ ใช้แทนกับไดชาร์จที่อยู่บนรถ เจ แซด นะฮะ เจ แซด เครื่องผมก็คือ หนึ่ง เจ ของเครื่อง เจ แซด นะฮะ ทั่วๆไปนี่แหละ อ่า อันนี้คือที่ผมถอดจากรถมานะฮะ ของผมมีหลายตัว เดี๋ยวผมจะเอาตัวของ Nissan Nissan March หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ตัวเนี้ย ใส่ตัวเนี้ย เรามาดูอยู่ว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรในด้านกายภาพหรือด้านขั้วไฟก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลอง ลองดูให้อธิบายตัวนี้ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ อ่า จะเห็นว่าไอ้ของได Nissan Nissan March หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เนี่ย อ่า สังเกตดูที่ขั้วไฟก่อนนะครับ ขั้วไฟของ ของ ของ Nissan March นะฮะ อ่า นะฮะ กับ โตโยต้า เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เหมือนกัน เหมือนกันทุก ทุกอย่างเลยนะฮะ ขั้วไฟ ขั้วไฟที่เป็นตัว ตัวเมียที่ติดกับรถ สามารถใส่ที่มากับได Nissan March นะครับ ผมลองเสียบดู อ่า อ่า เสียบได้นะฮะ เดี๋ยวลองเสียบดูนิสสัน เอ่อ ของ โตโยต้านะฮะ ของ โตโยต้า ปึ๊บ อ่า ใช้ได้ เอา โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเราที่จะเอาไปทดแทนบนรถเรา บนเครื่องเรา บนรถเราที่ติดตั้งไดชาร์จ <coughs> เจ แซด แล้วก็เอา Nissan March ไปแทนเนี่ยไอ้ขั้วไฟตัวเนี้ยสามารถใช้ทดแทนกันได้เลยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่มันก็มีข้อแตกต่างคือตัวนี้ออกด้านข้างไฟบวกนะฮะไฟที่ไปแบตเตอรี่ อันนี้แต่ออก ออกเอ่อ ออกที่ตูดแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาในการใช้งานนะฮะมันนิดหน่อยนะฮะโอเค คราวนี้เรามาดู ว่าเรามีจะมีการดัดแปลงกันอย่างไรนะฮะดูที่ขาของเขาก่อนผมเริ่มแรกจากดูที่ขาของเขาก่อน ขาของเขาจะมีสามหูนะฮะหนึ่งสองสามอ่าเห็นไหมฮะหนึ่งสองสามนะฮะเดี๋ยว หนึ่งสองสามนะฮะ อ่าวันนี้ดูของไดโตโยต้ามันมีแค่ แค่สองหูนะฮะ ดูหูบนเขาก่อนหูบนเขา หูบนเขา อ่าแล้วหูล่าง นี่นะ หูล่างจะหนา แต่หูล่างของไอ้ตัวนี้จะบางอ่ะนี่อ่ะคราวนี้ <coughs> เราดัดแปลงง่ายๆเลยวิธีการของผมก็คือ ผมเอามาวางคู่กันอย่างเงี้ย เอาตัวนี้คือบนนะฮะดูบนอ่ามีขั้วบนเหมือนกันเหมือนกันเลยนะฮะมือคู่เหมือนกันเลยอ่าวางตำแหน่งเดียวกันเลย สมมติผมจะหา คราวนี้เรามาหา หา หาจุดยึด ทำบูททำบูทขึ้นมา ทำบูทขึ้นมาผมก็จะหาระยะระยะบูทก่อน ระยะของบูทก่อนตัวนี้ก่อนอ่าโอเค อ่าบูทตัวนี้นะฮะ ผมวัดจากร่องแรกนะฮะผมเอา offset <coughs> ร่องแรกของ เป็นเป็นเป็นจุด reference นะฮะ เอ่อลืมลืมลืมบอกไปนิดนึง ไอ ผู้เล่ของ ของ Nissan March เนี่ย มันจะเป็นแบบ แบบฟรีนะฮะแบบฟรีฟรีผู้เล่นะฮะ ฟรีผู้เล่แต่อันนี้เป็นแบบล็อกตายจะเห็นว่านี่มีห้าร่องมีหกร่องแต่ผมจะไม่ทำการเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้เนื่องจากว่าแกนมันคนละแกนกันนะฮะ แต่ผมจะเอาตัวนี้หกร่องตัวเนี้ย เอาไปใช้กับทดแทนกับยกไปทั้งลูกเลย โดย ยังคงเป็นหกร่องอยู่นะฮะผมจะไม่เปลี่ยน ผมไม่เปลี่ยนเนื่องจากคุณสมบัติของของมันก็คือมันลดการกระชากนะฮะไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาที่เขา ที่เขาอธิบายว่ามันดีมันดีลดแรงกระชากนะเวลาเรากระทืบคันเร่งหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ไม่มีการติดขัดระหว่างลูกปืนหรือตัวภายในตัวไดชาร์จเองตัวเนี้ยมันก็จะหมุนฟรีไปก็จะไม่ล็อก <coughs> ไม่เหมือนตัว ตัวที่ ตัวที่ตายตัวแบบนี้ นะฮะที่ตายตัวแบบนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้แต่ข้อแตกต่างก็มีมีห้าร่องกับหกร่องแค่นั้นเองอ่า diameter ก็ใกล้เคียงกัน diameter ตัวนี้กับตัวนี้ใกล้เคียงกัน ไม่แค่ไม่ได้แตกต่าง อันนี้ผมก็จะมาหา หาว่าจุดยึด จุดยึด งั้นผมก็ต้องเพิ่มระยะบูทตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ได้ระยะ จากร่องตัวนี้ จากร่องร่องแรก ร่องแรกนะฮะร่องแรกของของ ร่องแรกของตัวนี้ไปหาตัวนี้ เราวัดได้เท่าไหร่ เราวัดจากนี้ มาหานี้เท่าไหร่เรา เราจะเพิ่มเท่าไหร่นะฮะ ผมก็จะลองวัด คร่าวๆอ่ะวัดคร่าวๆผมก็จะหาวิธีคร่าวๆก่อนว่าผมก็จะวัดของตัวนี้ก่อน นะสมมติผมวัดได้ เท่าไหร่ฮะ หกสิบประมาณประมาณหกสิบห้า อ่าผมวัดได้หกสิบห้านะฮะ อ่ามาดูตัวนี้ ผมวัดได้เท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบโอเคเพราะฉะนั้นส่วนต่างระหว่างตัวเนี้ย ที่บูทเราต้องมาเสริมตัวเนี้ย เราก็เอาตัวนี้ตั้งลบด้วยตัวนี้หกสิบห้าลบด้วยสี่สิบ มันก็จะเป็น อย่างที่ผมเขียน drawing หกสิบห้าลบสี่สิบมันก็จะเป็นบูทตัวบนตัวเนี้ย บูทตัวบนตัวเนี้ยก็คือยี่สิบห้านะฮะยี่สิบห้า บูทที่ผมมาทำเนี่ยมันก็จะมีพอดีผมไปได้บูทของปีกนกเออโทษปีกนกของ Honda Accord มา ที่ที่เขาเปลี่ยนทิ้งๆตามช่วงล่างอู่ช่วงล่างทั่วไปเนี่ยฮะ มันก็มีขนาด ยี่สิบสอง มิลนะฮะ ตัวนอกเนี่ยยี่สิบสองมิลส่วนรูนี่ก็ประมาณสิบสองมิลนะฮะ โอเคเราได้บูทตัวเนี้ยเราก็จะทำการตัดให้ได้ระยะยี่สิบห้ามิล เพื่อเอาไปใช้กับตัวรถเรานะครับ ส่วนบูทตัวล่าง <coughs> บูทตัวล่าง เหมือนกันเราก็ใช้เทคนิคการวัดเหมือนกันบูทตัวล่าง อ่าผมดูบูทตัวล่างสองตัวนี้ก่อน อืม เราก็วัดจากช่วงแรกมาหานี้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมวัดได้ผมวัดได้เอ่อผมวัดตัวเลขได้ แปดสิบแปดนะฮะจากร่องร่องตัวเนี้ยร่องแรก มาหาแปดแปดตัวเนี้ย ผมวัดคร่าวๆดู วัดคร่าวๆดูนะ เอ่อ แปดแปดนะฮะประมาณแปดแปด อ่าประมาณแปดแปด ตัวตัวนี้ <coughs> เราก็เอาตัวเหมือนกันเราก็เอาตัวเนี้ยมาหาร่องร่องตัวล่างได้เท่าไหร่เราก็หาส่วนต่างได้นะฮะ ของเดิมตัวนี้ก็คือสี่สิบตัวนี้แปดแปด แปดแปดลบสี่สิบ มันก็จะกลายเป็น อ่าดูดูที่ผมเขียน อ่าพอได้บูทตัวล่างก็คือสี่สิบแปดนะฮะ บูทตัวเนี้ย <coughs> บูทเป็นบูทตัวล่างก็คือยาวสี่สิบแปด ก็เอาบูทตัวเนี้ยหาหาไว้สักสองอันนะฮะเพื่อนๆลองหาไว้สักสองอัน หาไว้สักสองอันแล้วก็มาตัดตามระยะตรงเนี้ย ตัวสั้นก็คือยี่สิบห้านะฮะตัวบนสี่ตัวตัวตัวบนโทษที ตัวบน ยี่สิบห้าตัวล่างสี่สิบแปดนะฮะตัวล่างสี่สิบแปด มีอีกอย่างที่ที่ผมบอกว่าที่มันไม่เหมือนของของ J ก็คือหูตัวเนี้ย เราทำการตัดออกเลยนะฮะเพื่อนๆเราทำการตัดออกเลยเจียออกเลย นะเราเจียออกเลยคราวนี้เรามาอยู่อีกอย่าง ระยะ ระยะออฟเซ็ตตัวเนี้ย ระยะหูสองหูตัวเนี้ย หูสองหูตัวเนี้ยนะฮะหูสองหูตัวเนี้ย เราหาระยะหูสองหูตัวเนี้ย ว่ามันมีระยะเท่าไหร่ แล้วของ ของโตโยต้า จากตัวเนี้ยถึงตัวนี้เท่าไหร่ เอ่อของตัวเนี้ย ของโตโยต้ามันจะแคบกว่าของ Nissan March อยู่นิดนึงนะฮะระหว่างหูสองหูเนี่ยฮะ เราก็ทำการวัดง่ายๆนะฮะเราทำการวัดง่ายๆเอาวันนี้หรือไม้บรรทัดก็ได้ หาจุด center มันเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยผมวัดดูคร่าวๆมันเท่าไหร่ เห็นไหม มันจะ ไอตัวเนี้ย มันของ Nissan March จะห่างกว่า เพราะฉะนั้น จุดที่เราจะต้อง modify ต่อไปก็คือเราต้องตะไบตัวเนี้ยเอาตะไบตัวเนี้ย เล็มออก เล็มออกตัวนี้นะฮะ ก็ตะไบนะฮะ ว้าว ตะไบแต่งรูเพื่อให้ได้ เพื่อรูมัน สไลด์มาทางนี้นิดนึง นะฮะรูของ มันจะได้ระยะเท่ากับของไดตัวเนี้ย ดูให้ดูใกล้เคียงกันนะฮะ สไลด์นิดเดียวนิดหน่อยนะฮะก็ติดตั้งได้เลย นะฮะ การ เขาเรียกอะไร ระยะยึดอะไรครบถ้วนเรียบร้อยแล้วคราวนี้ มาดูวิธีการต่อ เอ่อ ต่อไฟ ของของขั้ว ของขั้วตัวเนี้ยนะฮะ ขั้วของอะไรนะขั้วของขั้วไฟ อ่ะเพื่อนๆดูนะฮะขั้วไฟ เหมือนกันเนี่ยเลยเรามอง ถ้าเรามองจากเนี้ยอ่าโอเคผมมองจาก อ่าโตโยต้าอยู่ทั้ง โตโยต้าอยู่นี้แล้วกันอยู่ทางซ้ายของนิสสันอยู่ขวาอ่าอ่า คราวนี้เรามาดูขั้วไฟ ขั้วไฟ ของ โตโยต้า เนี่ย ขั้วไฟแล้วมองจากตัวนี้เข้าไปนะฮะ ขั้วไฟตัวเนี้ย ขั้วแรกจะเป็นขั้ว S นะฮะ ขั้ว S ก็คือไฟแบต สิบสอง โวลต์ อันนี้ขั้วกลางก็คือสวิตช์กุญแจ ไอ จี นะฮะ ขั้วกลางสวิตช์กุญแจ ขั้วขวามือสุดคือ L ก็คือ กราวจ่ายมาที่หลอดไฟชาร์จตรงหน้าปัดรถเรานะฮะ ที่จะมีไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยรออยู่ที่หลอดอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือวงจรของ โตโยต้า คราวนี้เรามาดูวงจรของไดชาร์จ Nissan March นะฮะ ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ ทั่วๆไปเนี่ย Nissan March เนี่ย เนื่องจากได ไดเขาเป็นไดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ จะเห็นว่ารถ Nissan March เป็นรถขนาดเล็ก เป็นรถอีโคคาร์ แต่ทำไมมีไดขนาด ทำไมต้องใช้ไดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ มันเนื่องจากเหตุผลว่ามันมีตัวเช็ค เช็คแรงดัน เช็คแรงดันนะฮะ เพื่อไปใช้กับรถ Nissan March ถ้าแรงดันตราบใดที่มันยังเพียงพอต่อการทำงาน ไดตัวเนี้ยมันจะไม่ ไม่สั่งชาร์จเข้าไปในรถ Nissan March นะฮะ มันจะไม่สั่งไป Nissan March แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาวงจร Nissan March มาใช้ มันก็จะมีขั้วเวลาเราไปซื้อ ไปซื้อ ไปซื้อไดชาร์จ ไปซื้อไดชาร์จนะฮะ ไปซื้อไดชาร์จมา <coughs> มา modify มันก็มาแต่อย่างเงี้ย คราวนี้วิธีการต่อ ถามว่าเราต่อขั้ว C อ่า คราวนี้มาดู มาดูขั้ว C นะฮะ ขั้ว C ตัวเนี้ย ขั้ว C ของ Nissan March จะมีขั้ว C ขั้วกลางเป็นขั้ว S ขั้วขวามือนี่เป็น L มันจะเหมือนกับของ ของนิสสัน เอ่อ โทษทีของโตโยต้าอยู่แค่ แค่ แค่อันเดียวเองนะครับ คราวนี้ขั้ว S ความหมายของขั้ว S ของคืออะไรนะฮะ ขั้ว S คืออะไร ขั้ว S คืออะไร S ในที่นี้มันก็คือเหมือนกันนะฮะ มาจาก สิบสอง โวลต์ สวิตช์กุญแจ อ่า ในทั่วๆไปเนี่ย ต่อแค่นี้ก็พอนะครับ เพียงพอต่อการชาร์จ ตัวนี้เขาบอกเขาไม่ต่อกัน เขาไม่ต่อกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปต่อกับวงจรไฟชาร์จของ โตโยต้า แค่นี้มันก็ชาร์จได้นะฮะ แต่มันมีข้อ เทคนิคนิดนึง ที่ผมใช้นะฮะ ถ้าเราต่อแค่นี้มันก็ชาร์จ ใช่ มันชาร์จ แต่ว่าตูดคัทเอาท์มันจะไม่จากออก มันจะมีการจ่าย จ่ายกระแส ทำให้ไฟรั่ว ไฟทำ ทำให้ไฟรั่วจากไดโอดเนี่ย ทำให้ไฟแบตเตอรี่เราลดลง ลดลง ถ้าเราจอดรถอยู่ สองสาม วันเนี่ย ไฟมันจะลดลง ลดลง ถ้าเราจอดเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ถ้ากรณีที่ ที่คนไม่ได้ใช้รถเยอะเนี่ย ไฟก็จะไม่เพียงพอต่อการสตาร์ทรถ เราก็ตีว่าแบตเสื่อมหรือไฟรั่วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผม ผมก็จะเอาขั้วตัวเนี้ย มาต่อเข้าตรงนี้ด้วยนะฮะ รวบกันซะ เพื่อ เวลาเราปิดสวิตช์กุญแจ สวิตช์คัทเอาท์ของที่อยู่ไว้ในวงจรที่อยู่ในตูดของตัวเนี้ย มันก็จะสั่งการตัดวงจรไปด้วย ไม่ให้เกิดการไฟรั่ว ไม่ให้แบตเรารั่ว ออกจากระบบ ไฟก็เพียงพอนะฮะ เดี๋ยวผมจะมี เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ไอตอนที่ ที่มัน เรียกว่าอะไรนะ ที่มันอยู่ในรถ แล้วต่อแบบจะมีการทดสอบว่าต่อสองขั้วกับต่อขั้วนี้รวมกัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หลังจากที่ผมตัด ตัดอะไรนะฮะ ตัด ตัดอันนี้ออก นะฮะ ตัดชิ้นนี้ออก ทำบูทตามระยะ ที่เราวัดมานะฮะ บูท บูท บูทที่เรามาเสร็จแล้ว ทำการสไลด์รู อ่า สไลด์รูตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ่า สไลด์รูเพื่อให้ได้ระยะเท่าของไดชาร์จโตโยต้า แล้วก็นำไปใส่ในรถ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะมีรูปร่างไปอย่างไร โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่รถกัน เดี๋ยวเราไปตัด ตัดบูท ทำสี แล้วก็เจาะรู โอเค ตัดนี้ออก โอเค เดี๋ยวมาดูดูกันครับ หลังจากที่เราตัดบูท ตัวบนนะฮะ ยี่สิบห้า ตัวล่าง สี่แปด แล้วผมทำสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ บนเครื่องรถกัน โอเค ไป อ่า อันนี้คือไดชาร์จ ที่เราทำการตัดขาออกเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือตัดขา ถ้าเราไม่ตัดนะมันจะติดท่อน้ำ นะฮะ มันติดท่อน้ำแล้วคอนะ มันติดท่อน้ำตรงนี้ครับ นะ ท่อน้ำที่ไป เลี้ยงแกนเทอร์โบเนี่ย ของเครื่อง เจ แซด Turbo นะฮะ แต่ถ้ารุ่นไม่น่า ไม่เทอร์โบ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่านะฮะ แต่พอดีเครื่องผมมันเป็นเครื่องเทอร์โบนะฮะ มันก็เลยต้อง ต้องแนะนำว่าต้องให้ตัดตรงนี้ โอเค อ่ะ โอเค หลังจากได้บูทมาแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นเอาไดชาร์จใส่ อันนี้ อันนี้ผมลองใส่เข้าไปละ เดี๋ยวเราจะเอาบูทตัวบนเนี่ยใส่ตรงนี้นะฮะ ขนาด ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อให้ระยะทดแทนกับ เนี่ยที่ผมตัด เพราะถ้าไม่ตัดเนี่ย มันจะติด ท่อน้ำไปแกนเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับ นะ ในรุ่นที่มีเทอร์โบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะประกอบ ประกอบ ขันเสร็จแล้วเป็นไงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บปูเดี๋ยวผมประกอบก่อนนี่คือมุมล่างนะฮะอันนี้ผมจะมาดูรูที่สไลด์ที่ผมสไลด์ดูอ่าเห็นไหม เนี่ย รูตัวนี้ผมสไลด์นะฮะเป็นรูล่างของ ที่จะมายึด เดี๋ยวเราจะเอาบูท ตัวนี้ ยาวสี่สิบแปดตัวนี้ใส่เข้าไป ยึดกระรูนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอผมใส่ก่อน นะเดี๋ยวผมลองประกอบฮะเดี๋ยวตรงนี้ขั้นตอนประกอบนะครับโอเค เราก็ประกอบบูทตัวบนนะครับ โอเคอันนี้เราก็ขันขันตัวบนเรียบร้อยนะอ่าขันตัวบนเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวมาดูตัวล่างกันตัวล่าง เห็นไหมฮะ จะได้อะไรเม้นเลยดูร่องสายพานดูดูร่องสายพานเห็นไหมฮะ ถ้าเราตัด บูทตัวเนี้ย ระยะมันได้ หน้าผู้เล่อะไรมันก็ได้ร่องหมดเพียงแต่ว่ามีหกร่องแค่นั้นเองที่ผมไม่เปลี่ยนนะครับโอเค เดี๋ยวผมรอใส่สายพานก่อนนะครับโอเคหลังจากใส่บูทประกอบไดชาร์จลงในเครื่องเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นนะฮะ อันนี้ร่องรอยที่เราตัดนะฮะที่มันติด ติด ท่อน้ำไปแกนเทอร์โบนะครับ อืม ดูร่องสายพาน ตรงเลยนะฮะอ่ามันจะมีมันจะมีเกินมาหนึ่งร่องนะครับ แต่ไม่ใช่ <coughs> ประเด็นนะครับ อันนี้เราก็ใช้งานได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมลองประกอบท่ออินเตอร์ แล้วก็ใส่ไส้กรองแล้วดูลองสตาร์ทรถ ว่า แล้วก็ต่อแจ็คอันนี้คือแจ็คเดิม นะครับ เดี๋ยวผมต่อเดี๋ยวลองลอง เดี๋ยวลองดูว่ามันจะชาร์จไฟหรือเปล่า โอเค อันนี้ผมจะลองต่อสองสายดู นะครับ ตามวงจร เส้นขวา เส้นขวานี่แดง เนี่ย อันนี้ก็คือไปหลอดนะฮะ ไปหลอดหน้าปัด เส้นกลางคือผ่านไฟบวกสิบสองมาเจ้าสวิตช์กุญแจนะครับ ไอ้เส้นนี้ตัว C นะฮะเป็นตัว C ผมจะไม่ยังไม่ต่อนะฮะดูว่ามันชาร์จไหม เดี๋ยวผมจะลองเสียบไปแล้วลองสตาร์ทรถดูนะครับ โอ้แรงมาก จากวงจรผมจะต่อแค่สองเส้นนะครับ เอส แอล เรามาดูกันว่า ถ้าต่อแบบนี้ถามว่ามันชาร์จไหมมันชาร์จนะครับ แต่ที่ผมบอกไปต้นคลิปว่า ถ้าเราต่อสองเส้นตัวนี้มันจะมีปัญหาว่าถ้าเราจอดรถทิ้งไว้หลายๆวันเนี่ย มันจะมีกระแสไฟรั่วออกจากตูดไดนะครับ ทำให้ไฟเราหมดได้จากแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่า มันค้างอยู่ กี่มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่า ตอนนี้ หลังจากที่เราติดตั้งได Nissan March ไปแล้ว แล้วเราต่อสายแค่สองเส้นนะครับ ในนี้นะฮะเราต่อแค่ ตัวตัว S นะเราต่อตัว S คือไฟจากสวิตช์กุญแจ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับ ผมลอยไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ L คือไปหลอดหน้าปัด ดูว่าไฟชาร์จหรือเปล่านะครับ ของ Nissan March ตัวนี้นะครับ เรามาลองดูว่าหลังจากที่เราดับสวิตช์กุญแจไปแล้ว มันจะยังมีกระแสไฟฟ้า รั่วที่ตูดไดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะถอด อ่า อันนี้คือ ไฟที่มันรั่วอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้เรายังตัดสินใจไม่ได้ ยังตัดตัดสินไม่ได้ว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ เนื่องจากว่ารถผมเนี่ย <coughs> มันเป็น body อี สามหก มันจะมีระบบการหน่วงไฟอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบสาม นาทีถึง สิบสอง นาทีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ระบบไฟฟ้าในกล่องกล่อง control ไฟในรถยนต์ body ของของ อี สามหก เนี่ย มันจะมีระบบโหมด standby อยู่ เดี๋ยวเราอีก สิบ นาที เรามาดูกันว่าไฟตัวนี้มันจะค้างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง แอมป์ หรือมันจะลดไปมากกว่านี้ ในกรณีที่เราต่อสาย สอง เส้นจากที่ตูดไดก็คือขั้ว S กับ L นะครับ เดี๋ยวอีก สิบ นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ โอเค หลังจากครบ สิบ นาทีผ่านไป หลังจากระดับเครื่อง โดยมีเงื่อนไขว่าตูดไดชาร์จเราต่อ สอง เส้นนะครับ ต่อ S กับ L หลังจากระดับเครื่องแล้ว เรามาดูว่าจะยังมีกระแส ไหลผ่าน อ่า เมื่อกี้ หนึ่งจุดสองหก ใช่ไหมฮะ <coughs> หลังจากระดับเครื่องใหม่ๆ ตอนนี้ผ่านไป สิบ นาที เหลือ ศูนย์จุดแปดสี่เจ็ด นะฮะ แรงดันก็จะลงอยู่ สิบสอง โวลต์ จะเห็นว่าแรงดันในแบตเตอรี่ก็ลดลงด้วย แล้วก็มีกระแส ยังมีกระแสไหลออกจากแบตเตอรี่ตลอดเวลานะครับ จะเห็นว่าถ้าเราต่อ ถ้าเราต่อวงจร ไดชาร์จ Nissan March แค่สองเส้น ถามว่าชาร์จไหมชาร์จ กรณีที่เพื่อนๆแล้วจอดรถทิ้งไว้สักสองวันสามวันแล้วสตาร์ท คิดว่าประเด็นนี้แบตก็ยังเพียงพอต่อการสตาร์ทรถ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีการจอดรถหนึ่งอาทิตย์ขับทีผมว่าน่าจะมีปัญหาในกรณีที่เป็นแบตเก่าด้วยนะครับ อ่ะ จะเห็นว่ายังมีกระแสไหลออกอยู่ตลอดเวลาประมาณ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ ในกรณีที่ต่อไฟสองเส้น สายสองเส้นนะครับ อย่างตูดไดนะครับ โอเค ในขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทำการต่อ ทำการต่อ เอาขั้ว C มาต่อเข้ากับไฟบวก สิบสอง โวลต์ที่มาจากสวิตช์กุญแจ คือรวบเส้น C กับ S เข้าหากัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อก่อนนะครับ โอเค <coughs> มาต่อกันภาคสองนะครับ ตอนนี้คือผมต่อขั้ว ขั้ว C เข้ากับ S นะครับ ที่มาจากบวก สิบสอง โวลต์ ซึ่งกุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะชาร์จหรือเปล่า แล้วมันจะ หลังจากเราปิดสวิตช์กุญแจแล้ว มันจะยังมีกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไม่นะครับ เราลองดูกัน จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านรั่วผ่านตูดไดอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะปลดขั้วกาว ออก แล้วก็ให้ขั้วกาวผ่านมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวอยู่ในโหมด ดี ซี แอม นะครับ ดูมีก็มีกระแสไฟไหลผ่าน เทียบจากเมื่อกี้นี่คือ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แล้วก็หลังจาก สิบ นาทีผ่านไปเหลือ ศูนย์จุดแปด อันนี้เราหลังจากที่เราดับเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ หลังจากเราต่อวงจรใหม่แล้ว เดี๋ยวเอาขั้ว C ผ่านสวิตช์กุญแจ จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตูดไดอยู่ ไฟรั่วออกจากแบตอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ โอเค อีก สิบ นาที เดี๋ยวผมจะมาลองดูทดสอบ C กับ S เข้ากับบวก สิบสอง สวิตช์กุญแจ หลังจากดับเครื่องแล้ว ก็ ไดก็จะไม่มีการรั่ว ผ่านคัทเอาท์ทำให้แบตเตอรี่หมดได้นะครับ ถ้าเทียบกับค่าเมื่อกี้นี้ หลังจากที่ต่อสองเส้นเนี่ย โอ้โห จะเห็นว่ามีกระแสไหลออก ประมาณ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ถึงถึง แปดร้อย มิลลิแอมป์ด้วย โอเค ก็ เป็นความรู้นะครับ <coughs> ถ้าใครต่อ ก็ให้ต่อลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ